สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยไทยนะคะ ทุกคนเป็นเลขดับที่ทุกคนรอคอยนะคะ งวดก่อนนี้บนก็หลุดไปนะคะ บน แล้วก็ดับบนล่างที่หลุดนะคะ ชนกันสนั่นมาเต็มเลยนะคะ มาดูกันนะคะทุกคน มาดูกันเลยเนาะ งวดก่อนนะคะ สูตรให้ไปที่ดับ7นะคะ งวดก่อนสูตรให้ไปที่ดับ7บนนะคะ ดับ7บน ทำอีกสูตรหนึ่งได้ดับ5บนนะคะบุ้ย5 7มาครบเลยนะคะ ดับ7บนนะคะ ออก7 5 7นะคะ แอดดับ7 2ตัวมันก็มา7 2ตัวเลยนะคะเลิศมากค่ะ งวดวันที่30นะคะ งวดวันที่30ให้ไปที่ดับ6บนนะคะ30ดับ6บน เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ทั้งหมด17งวดนะคะ ทั้งหมด17งวด ดับอยู่12งวดนะคะ หลุด5งวดนะคะ หลุด5งวดนะคะ ปีนี้ถือว่าหลุดเยอะค่ะ ปีนี้ถือว่าดับหลุดเยอะนะคะ5งวดเยอะนะ ก็ส่งท้ายปีแล้วเนาะ ปีหน้าว่ากันใหม่นะคะ ปีหน้าว่ากันใหม่แอดก็จะได้เริ่มใหม่นะคะ เริ่มนับใหม่เลยเนาะ เริ่มกระดาษใหม่ นี่นะคะ ดับบน แต่ที่ดีแม่นสุดๆก็คงเป็นดับล่างนะคะ ตั้งแต่ต้นปียังไม่หลุดเลยนะคะ แอดมี3ดับนะคะทุกคน แอดมีดับบน ดับล่าง แล้วก็ดับบนล่างนะคะ มี3ดับนะคะ เฉพาะดับบน เฉพาะดับล่าง แล้วก็ดับทุกตำแหน่งนะคะ แต่ว่าดับทุกตำแหน่งนี่จะเป็นออกแนวประมาณว่าถ้าไม่ดับก็คือมาเต็มๆค่ะ ตัวนี้สามารถจับตามองได้ ตัวนี้ดับบนล่างค่ะ สามารถจับตามองได้ ใครที่จะเอาเลขดับไปเล่นนะคะ FC จอบแต่เลขดับแอดนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าบางจังหวะจับได้ก็ปังเลยค่ะ เพราะว่ามันแค่เม็ดเดียวนะคะนี่นะคะ ดับ6บนนะคะ ดับ6บน สวยงามพระราม8ถือว่าบนไม่มา4งวดแล้วนะคะ บนไม่มา6 4งวดแล้วนะคะ9คลองบัลลังก์957 01ตอนนี้มีแต่97 957จริงๆด้วยค่ะ นี่ หลังจากงวด446มาเป็น957คลองนะคะ บน มาดูสูตรดับล่างกันนะคะ ดับล่างนี่ถือว่าแม่นมากนะคะ แต่งวดนี้แอดอยากให้มันหลุดนะคะ แอดรู้สึก แอดว่ามันต้องมาแล้วแน่เลยค่ะ ต้องรอดูเลขเด่นก่อน แอดรู้สึกว่าสูตรนี้ต้องหลุดแล้วแน่เลยนะคะ <laughs> อยากให้มันดับไม่อยู่จังเลยค่ะ แต่มันก็ดับอยู่ทุกงวดทุกคน อยากให้ดับไม่อยู่มากๆเลยนะคะ สูตรนี้ เอามาดูนะคะ ดับล่างแอดตั้งชื่อให้มันดับล่างโคตรแม่นแล้วนะคะ ของวันที่ 30 นะคะ 30 ธันวาคม 66 ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ซื้อพศใหม่เลยทุกคน พศใหม่ก็ 67 หรือเปล่าเนาะ น่าจะอั้นแล้วล่ะค่ะ สถิตินะคะ ดับผ่าน 23 งวดตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นปีเลย งวดที่ผ่านมานะคะ ศูนย์ให้ดับศูนย์ล่างนะคะ แต่คือไม่มาทั้งบนทั้งล่างเลยสูตรนี้สุดยอดนะคะ สูตรให้ไปที่ดับศูนย์ล่างนะคะ ออก 85 นะคะ งวดนี้นะคะ สูตรให้ไปที่ดับ 3 ค่ะทุกคน สูตรให้ไปที่ดับ 3 นะคะ ดับ 3 ดับ 3 งวดวันที่ 30 ธันวาคม 66 นะคะ ให้ไปที่ดับ 3 ทุกคน ศูนย์อาจจะมาแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าศูนย์ไม่มาล่าง โอ้ มันไม่ใช่เล่นๆแล้วด้วยนี่ ใครที่จะไปศูนย์ล่างนี่ ศูนย์ไม่มาล่างนะคะ ศูนย์ไม่มาล่าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 งวดนะคะ ตั้งแต่งวด 300 ไม่ออกล่างเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 งวดแม่นบ่ เอาจริงๆนี่ศูนย์มาล่างอยู่ไม่กี่งวดเองนะคะ 1 2 3 งวดเอง เอาจริงๆศูนย์นี่ 1 2 3 หวยงวดนี้ก็ไม่ใช่ศูนย์น่าจะดับอยู่บนล่าง ดับล่างให้ไปที่ 3 นะคะ ก็ขอให้ 3 ขึ้นบนนะคะ ถ้า 3 ขึ้นบนนี่แอดมีโอกาสแล้วแหละดูท่า เพราะว่า 3 ดับล่างนะคะ ก็ขอให้มันดับล่างอยู่นะคะ ถ้าจะดับก็ให้มันดับล่างอยู่แล้วแอดจะเอาขึ้นบนนะคะ โอ้ ดับล่างอยู่จังได๋ข่อยคือมีแต่ 3 เต็มอยู่ลอตเตอรี่ก็ได้ แอดก็เพิ่งทำเพิ่งได้ดูพร้อมทุกคนนะคะ เพราะว่าวันจันทร์ถึงศุกร์มันแนวทางหลายๆหวยนะคะ แอดก็ยังไม่มีเวลาคิดนะคะ เพิ่งคิดให้ทุกคนนี่ใหม่ๆสดๆร้อนๆนะคะ จบเลขดับก็คงจะเป็นเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่ง เลขเด่น เอาแคปกันไว้ดูค่ะแคปกันไว้ดูเหลือดับสุดท้ายแล้วนะคะมี3ดับนะคะ ดับ3นะคะยังไม่หลุดเลยค่ะตั้งแต่ต้นปีนะคะสูตรนี้แม่นมากๆค่ะบางงวดก็คือดับอยู่ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะแต่บางงวดก็คือให้ดับล่างแล้วนางก็กระโดดขึ้นไปบนค่ะ ที่ดับอยู่นี่เพราะว่าส่วนมากจะกระโดดขึ้นไปบนมากกว่านะคะ ขอให้มันขึ้นบนเถอะ ดับ3ดับ3ล่าง มาสูตรนี้กันเลยนะคะนี่สูตรนี้เป็นสูตรวัดใจวัดดวงค่ะมี2ทางเท่านั้นค่ะสูตรนี้ คือ มาแล้วก็ดับไปเลยนะคะ มาดูกันนะคะงวดก่อนสูตรให้ไปที่ ดับ7นะคะเดี๋ยวนะคะแอดขออนุญาตแป๊บนึง ลืมติ๊กตัวที่มันหลุดให้ โอ้หลุด3งวดติดเลยนะคะนี่ ห่วย คือมาเป็นจังซี่ สักพักเป็นเลขวิ่งได้เลยนะคะนี่สูตรนี้ มาดูนะคะงวดวันที่30นะคะงวดวันที่30ธันวาคมนะคะงวดวันที่30ธันวาคม สูตรให้ไปที่ดับ8ค่ะ สูตรนี้น่าจับตามองค่ะเพราะว่า มี2ทางค่ะคือดับแล้วก็เด่นมาเลยค่ะทุกคน ใครที่รอเลขดับนะคะสูตรนี้เอาไปพิจารณากันดูเลย แต่ว่าถือว่าดับไม่อยู่3งวดติดเลยนะคะมาเต็มๆเลยนะคะ งวดก่อนแอดให้ดับ7 2ตัวนะคะงวดก่อนดับ077นะคะงวดก่อนดับ077นางมานะคะนางมา757เอากับนางสิ งวดนี้ดับ638นะคะงวดนี้ดับ638ดับบนล่างทุกหลักนะคะทุกหลักทั้ง5ตำแหน่งเลยนะคะนี่หน่วย10หน่วย10ร้อย ดับ8นะคะถ้ามี8มานี่หลุดทันทีนี่แอดจะให้ดับ โอ้มีบนงวดที่ผ่านมานี่แหละค่ะดับหนักสุดนะคะหลุดถือว่าหลุดหนักสุดแล้วนะคะ7มา2ตัวเลยค่ะ ใครที่จอบเลขดับแอดนี่เอาไปซื้อไอ้นี่เลยค่ะ อ้าว ดับก็คือเลขที่โอกาสมาน้อยนะคะ แต่บางทีมันก็หลุดค่ะทุกคน เลขที่โอกาสมาน้อยแล้วก็ดับไม่อยู่นะคะ แต่บางสูตรก็ดับแม่นๆนะคะ แต่ส่วนมากก็ถือว่ายังพอไปได้นะคะ ยังพอโอเคอยู่หวย 19 งวดนะคะ ทั้งหมด 19 งวด ดับผ่าน 13 งวดนะคะ หลุด 5 งวดก็ถือว่าหลุดเยอะอยู่ค่ะ แต่ก็ส่งท้ายปีแล้วเนาะ ดับ 8 ค่ะ หวยออกวันที่ 30 นี่น่าจะเป็นวันศุกร์หรือวันเสาร์นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์หรือเปล่าประมาณน่าเป็นวันหยุดนะคะ ยังไม่ได้ดูปฏิทินเลย น่าจะเป็นวันหยุดนะคะ ดูเลขกำลังวันเอา ให้ไปที่ดับ 8 นะคะทุกคน ตอนนี้แอดมีดับอยู่ 3 ดับนะคะ ดับบนให้ไปที่ดับ 6 นะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะ ดับบนให้ไปที่ดับ 6 นะคะ ดับบนให้ไปที่ดับ 6 นะคะ บนดับ 6 ล่างดับ 3 6 3 ดับบนล่าง 8 นะคะ 6 3 8 โอ้สวยทวะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ ก็กดติดตามไว้นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปหวยต่อๆไปนะคะ หวยเด็ดๆ บางทีอาจจะมีตัวไหนฟุกก็ได้นะคะ เผื่อมาดวงชะตาเราสมพงกันเนาะ เผื่อโป๊ะปะได้ 3 ตัวตรงนะคะ ก็กดกระดิ่งไว้ค่ะ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนนะคะทุกคน แจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ